สวัสดีครับพี่น้องมาพบพ้อกับครูโน๊ตลูกอีสานคือเก่านะครับมื้อนี้ในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์ครูโน๊ตลูกอีสานนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับกินก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับแซ่บขนาดนะครับพี่น้องร้านแม่แต๋วนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับอยู่กาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง มาครับมาเบิ่งพุ้นน่ะมื้อนี้ใส่แคบหมูพร้อมนะครับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแคบหมูนะครับ <laughs> หลายอันหลายอย่างรวมใส่กันพี่น้องเอ้ยเบิ่งพุ้นนะครับเป็นตาแซ่บบ่ครับเป็นตาแซ่บบ่ แข้งหลายคักบ่ได้นะครับ มันเป็นตาแซ่บโพดย้านพี่น้องแย่งนะครับย้านพี่น้องแย่ง ได้หลายอย่างหลายแนวนะครับพี่น้องผักก็มีหลายอย่างอยู่นะครับมีผักก็มีหลายอย่างโอ้ขออภัยด้วยพี่น้องวางได้บ่เป็นหยังนะครับ ผักก็มี มีอันนี้เป็นมะระนะครับมะระก๋วยเตี๋ยวไก่มะระโอ้ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก๋วยเตี๋ยวมะระนะครับนี่มะระอันนี้โหระพานะครับแล้วก็ ถั่วงอกนะครับนี่ถั่วงอกนะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งโหระพาใหญ่คักบ่พู้นนะครับ ใหญ่คักใหญ่แน่นะครับ โอ้ยสุดยอดอีหลี มาพี่น้องมาบัดนี้มา พร้อมที่สิกินนะครับพร้อมที่สิกินแล้ว เป็น หมดแล้วครับ แต่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะพู้นนะ ใส่แคบหมูพร้อมหมดเด้ครับ พู้นนะครับ อยากบ่ครับอยากบ่35 บาทนะครับ กินคือสิแซ่บเนาะ หมู่บ้านนี่กินก้อยกุ้งใหญ่พี่น้องโอ้พี่น้องให้ความสนใจหลายขนาดนะครับ <laughs> แม่นบ่ครับแซ่บอีหลีนะครับไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับเด้อ สุดยอด มื้อนี้บ่เน้นเผ็ดคักปานใดนะครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ หมู่บ้านนี่พี่สมใจนะครับบอกเนาะว่า บอกวิธีนึ่งข้าวเตาไฟฟ้าแหน่ว่าซั่นครับนกก็ใช้เตาไฟฟ้าธรรมดานี่ล่ะครับพี่นี่ล่ะครับที่เห็นนี่ล่ะครับก็แล้วการ เอาหม้อนึ่งบ้านเฮาแหละเพราะว่ามันดูดกันอยู่นะครับหม้อนึ่งแล้วก็ใส่น้ำธรรมดาเลยครับใส่น้ำทอธรรมดานึ่งข้าวธรรมดาเลยครับแต่ว่าโนสินึ่ง1ชั่วโมงนะครับคันเป็นเตาไฟฟ้าโนนึ่งครึ่งชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงหนึ่งหั่นดอก1ชั่วโมง1ชั่วโมง เริ่มสิเป็นบ้าแล้วพี่น้องเว้าซับไปซับมาขออภัยหลายๆชั่วโมงหนึ่งแหละครับได้กินนะครับแต่บางคนเพิ่นก็นึ่งครึ่งชั่วโมงเพิ่นก็ได้กินอยู่แต่ว่ามันข้าวมันหั้งสิบ่อ่อนปานใดนะครับ มันดูดกันอยู่นะครับ แต่ว่า เตาไฟฟ้าบางชนิดก็ บางรุ่นมันก็บ่ดูดคือกัน บางรุ่นมันก็บ่ดูดกับหม้อเฮา ของโนใช้รุ่นอิหยังวะพี่น้องออโต้ไหมครับ กัดพริกหน่วยกับกะปิคือสิแซ่บวะ แซ่บพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยว ออนซอนโหระพาคักครับ ปลูกจั่งใดใหญ่งามคักงามแน่พี่น้อง ก็หอมอยู่เด้ครับ มื้อนี้บ่มีแนวกินก็เลยคิด อยากพอดีก๋วยเตี๋ยว แซ่บ มื้อนี้อากาศบ่ถือว่าร้อนปานใดครับ แต่ว่าเขาว่าพายุเข้าเด้ครับมื้อนี้ กินหลายปานใดก็ได้ครับมันบ่ขม มะระอิหยังบ่ขมแท้พี่น้อง มาเด้อครับเด้อผู้ใดหิวข้าว <laughs> มีน้องมาคอมเมนต์ ครูโน๊ตท้องสิว่าซั่นคือจ่มอยากกินส้มว่าซั่นนะ <laughs> มีน้อง น้องเพิ่นบอกอยากให้กิน บักม่วง แจ่วกับแจ่วปลาแดกให้เบิ่งซั่นว่า <laughs> ถ้าบักม่วงอยู่ครับ บ่มีบักม่วง แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวก็มีครับ แต่บ่กิน <laughs> ที่แรกว่าจะมากินกับก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละครับ ตากับยายเด้อพี่น้องกินดี กินก๋วยเตี๋ยวกับข้าว แซ่บอยู่ครับ ลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นหมูแท้ เริ่มเผ็ดเริ่มร้อนแล้วบาดนี้ เอาลงใส่ในนี่มันจังกินง่ายครับ ต้องกินแต่ผักตัวนี้ ดีใส่ตาพี่น้องเอ้ย อ่อนต้อนครับ เอามาแล้วต้องกินในเบิร์ดครับ คุณนะพี่น้อง มันใบมัน พี่น้องหลายคนคือสิถามว่ามันบ่หืนบ่แม่นบ่ จักหน่อยหนึ่งอยู่นะครับแต่ว่ามันแซ่บนะครับมันแซ่บมันเข้ากันกับก๋วยเตี๋ยว มันสุดยอดเลยนะครับ ป่วมเขาเลยครับ ครับ เกือบมันสั่งพิเศษครับพี่น้อง <laughs> ที่แรกว่าสิสั่ง ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกพิเศษครับ ก็เลยบ่สั่ง หมูหวานดีดีพี่น้องเพิ่นลวก ข้าวเดียวเพราะมันหวานๆนะครับ เหงื่อแตกแล้ว เกลี้ยงตับพี่น้อง ขออนุญาตกินน้ำนะครับเด้อ จักแป๊บนึงนะครับ โอ้ อิ่มคักพี่น้องเอ้ย กินข้าวเหนียวต่อบ่ได้นะครับ ข้าวเหนียวก็เอาไว้นี่แหละนะครับ แต่ว่าสิกินช่วงหลังพุ้นละ แลงๆพุ้นละครับ หลังจากออกกำลังกายเสร็จพุ้นละครับ เพราะว่าถ้าเหลือไว้อีกคือมันสิเหนียวนะครับ เนาะ นั่นล่ะครับพี่สมใจนะครับเนาะ สำหรับวิธีการนึ่งข้าวนะครับ โนก็เฮ็ดคือธรรมดาเลยครับ ขอแค่หม้อนึ่งกับเตาไฟฟ้านะครับ มันดูดกันได้นะครับ มันก็สามารถนึ่งได้ ใส่น้ำก็ใส่ธรรมดาตามที่เรานึ่ง แต่ว่าระยะเวลาที่โนนึ่งเนี่ย 1 ชั่วโมง หรืออาจสิน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเฮียโต้งก็เคยนึ่งครึ่งชั่วโมงอยู่ แต่โนบ่เอา เพราะว่ามันบ่อ่อน เหมือนมันยังสิแข็งๆอยู่นะครับ บางมื้อ แต่ว่าที่นึ่งเตาไฟฟ้าเนี่ย บางมื้อโนก็ คันมื้อใดบ่ฟ้าวแหมครับ ก็นึ่งเตาไฟฟ้า มื้อใดฟ้าวก็นึ่งเตาแก๊สนะครับ เพราะว่าเตาแก๊สก็มีนะครับ เตาแก๊สก็ซื้อมาเฮ็ด เพื่อมันได้เฮ็ดหยังหลายๆอย่างพร้อมกัน แม่ก็เลยซื้อให้นะครับ แต่ว่าไฟฟ้าเนี่ย เตาไฟฟ้าเนี่ยสิแพง เปลืองไฟนะครับ สิเปลืองไฟกว่านะครับ แต่ว่าค่าไฟหอโนเนี่ยมันบ่แพงนะครับ มันถูกนะครับ เสียเดือนละ 10 กว่าบาทหนึ่งนะครับ พี่น้อง ค่าไฟนะครับ ถูกแฮงแฮงพี่น้องเอ้ยนะครับ เป็นตาอยู่อีกตลอดอยู่นะครับ <laughs> แต่ว่าคือสิเป็นไปบ่ได้นะครับ แล้วก็สิย้ายไปบ้านพระครูแล้วครับ แล้วก็โอเคเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องคือเก่านะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ให้การติดตามช่อง YouTube กินไปคุยไปตามสไตล์ครูโน๊ตลูกอีสานนะครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามไว้อีกจักคนแหน่เด้อครับเด้อนะครับ สิ่งใดดีก็พี่น้องก็แนะนำมาได้นะครับ ก็สำหรับพี่น้องผู้ใดอยากแนะนำอิหยังก็บอกมาได้เลยนะครับ พี่น้อง น้อมรับนะครับ แล้วก็พร้อมที่สิปรับปรุงแก้ไขตนเองนะครับ เพราะว่าเจ้าของก็ออกสื่อสาธารณะนะครับ สิ่งใดที่พี่น้องเห็นว่าบ่ควรก็ติชมขึ้นมาเลยนะครับ โนพร้อมที่สิน้อมรับ เพราะว่าเฮ็ดงานตรงนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับอยู่แล้วนะครับ อยากให้พี่น้องติชมเข้ามานะครับ บ่เครียด บ่อิหยังแน่นอนนะครับ เอาไว้แค่นี้นะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ สวัสดีครับ